ครับผมพบกับรายการ Young Station ของเรานะครับผม อี พี นี้เราพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนมัธยมเทศบาล หก นครอุดรธานี แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บริเวณสนามกีฬาเปตอง ซึ่งกีฬาชนิดนี้ต้องอาศัยทักษะความแม่นยำอย่างสูง จะเป็นยังไงกันนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ ไปกันเลย แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องๆ ทัพนักกีฬาเปตองของโรงเรียนมัธยมเทศบาล หก นครอุดรธานีแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องกันนะครับ น้องครับกีฬาเปตองเนี่ย มันเป็นกีฬาที่ต้องเล่นยังไงครับผม
กีฬาเปตองจะมีทั้งหมดสามประเภทนะครับ ก็คือเดี่ยวคู่แล้วก็ทีมครับ
การเล่นคู่เล่นทีมเล่นเดี่ยวนี้ต่างกันยังไงครับ
ซึ่งเดี่ยวจะเล่นหนึ่งคนครับ ซึ่งไม่มีตัวสำรอง ส่วนคู่จะมีทั้งหมดสามคน ตัวเล่นจริงสองสำรองหนึ่งครับ ส่วนทีมก็จะมีทั้งหมดสี่คน ตัวเล่นจริงสามสำรองหนึ่งครับ
เดี่ยวนี้ก็คือเราโยนคนเดียววางคนเดียว
ใช่ครับ
แล้วทักษะการโยนลูกเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ทักษะครับ
มีสองทักษะครับ
ทักษะที่หนึ่งทักษะอะไรครับ
ทักษะการวางลูกเข้าครับ
การวางลูกเข้านี้เราวางลูกเข้าแบบไหนครับ
วางให้ใกล้เป้าที่สุดครับ
วางให้ใกล้เป้าก็คือลูกที่เล็กๆใช่ไหมครับที่พี่เห็นเราซ้อมอยู่แล้วเราต้องโยนให้มันใกล้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าทักษะที่สองแล้วครับ
ก็คือการตีลูกของศัตรูให้ออกจากลูกเป้าได้มากที่สุดครับ เพื่อป้องกันการได้แต้มของศัตรูครับ
แล้วอย่างกติกาถ้าสมมติว่าเราจะชนะเนี่ยครับเราต้องโยนลูกยังไงให้ถึงชนะครับ
โยนให้ใกล้เป้าที่สุดครับ
ตัวเป้านี้เป็นลักษณะแบบไหนครับที่เราต้องโยน
กลมๆเล็กๆครับ
แล้วอย่างนี้เวลาเราแข่งเราจะโยนทั้งหมดกี่แมตช์ครับ
สิบเอ็ดคะแนนครับ ใช้เกมสิบเอ็ดคะแนน
ถ้าอย่างนั้นการนับแต้มเนี่ยเขานับยังไงครับ
นับลูกที่อยู่ใกล้เป้าครับ
ลูกของเรากับลูกของศัตรูเนี่ยต่างกันไหมครับ
ต่างกันครับ ดูจากลูกแล้วก็รหัสครับ
เราโยนแม่นขนาดนี้เราเคยไปแข่งขันไหม
เคยครับ
เราเคยไปแข่งขันที่ไหนมาบ้างครับ
ที่อุดรธานีได้ที่หนึ่งระดับจังหวัด ส่วนสุรินทร์ได้รองชนะเลิศอันดับที่สองครับ
พี่ขอถามน้องหน่อยนะครับอย่างการโยนลูกประเภทเดี่ยวประเภทคู่ประเภททีมเนี่ยครับมีการโยนลูกจำนวนต่างกันไหมครับ
ต่างกันครับ
ต่างกันยังไงครับ
เอ่อประเภทเดี่ยวจะใช้ลูกทั้งหมดสามลูกนะครับ ประเภทคู่จะใช้ทั้งหมดหกลูก คนละสามลูกครับ และประเภททีมจะใช้หกลูก คนละสองลูกครับ
อย่างถ้าสมมติว่าเราเล่นคู่เนี่ยมันต้องมีทั้งคนที่วางลูกกับคนที่ตีลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วน้องแข่งขันประเภทไหนครับ
เป็น มือเข้าครับ
มือเข้าก็แสดงว่าเป็นมือวาง
ครับผม
โอ้แสดงว่าเราวางแม่นมาก
ได้นิดหน่อยครับ
โอ้โหแล้วผลงานที่ผ่านมาน้องไปได้รางวัลอะไรบ้างครับ
ได้แชมป์กีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดอุดรนะครับ แล้วก็ได้แชมป์กีฬานักเรียนนักศึกษาระดับภาคนะครับ
แล้ว ตอนนี้จะมีการแข่งขันที่ไหนอีกไหมครับ
ตอนนี้เป็นกีฬาอปทครับ อยู่ที่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ คุณทองโบราณเกมครับ
จะไปแข่งขันเป็นตัวแทน กีฬาคุณทองโบราณเกม
ครับผม
เรามีการเตรียมตัวฝึกซ้อมหนักหน่วงแค่ไหนครับ
ก็พอสมควรนะครับ
อย่างนี้น้องแบ่งเวลาเรียนกับเวลาซ้อมยังไงครับ
ก็จะซ้อมตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็เรียนเสร็จก็มาซ้อมตอนเย็นครับ
การนับแต้มเนี่ยครับที่จะทำให้เรารู้ว่าเราชนะหรือเราแพ้เนี่ยเรานับกันยังไงครับ
เอ่อ การนับแต้มจะนับหนึ่งลูกต่อหนึ่งแต้มครับ ก็เก็บสะสมแต้มไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ครับ
คือหนึ่งลูกต่อหนึ่งแต้มก็คือลูกที่เราโยนตีโดนหรือว่ายังไงครับ
เอ่อ ก็ให้มันใกล้ลูกเป้ามากที่สุดครับ ก็จะนับเป็นหนึ่งแต้ม
แล้วน้องล่ะครับจากการที่เล่นกีฬาเปตองมาตลอดเนี่ยครับกีฬาเปตองให้อะไรกับเราบ้างครับ
ให้หนึ่งการฝึกสมาธิครับ แล้วก็ สอง การฝึกขบวนการคิดวิเคราะห์ ครับ แล้วก็สามทักษะสมรรถภาพร่างกาย
นักกีฬาเปตองจากโรงเรียนมัธยมเทศบาลหกนะครับ นครอุดรธานีจะ คัดเลือกจากหนึ่งนักกีฬาที่สนใจในการเล่นเปตอง สอง นักกีฬาที่ เลือกเรียนในรายวิชาเพิ่มเติมกีฬาเปตองแล้วมีทักษะคุณครูก็จะแนะนำให้มาฝึกซ้อมในตอนพักเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นหลังเลิกเรียนครับผมเริ่มต้นเราจะฝึกซ้อมจากขั้นตอนการโยนนะครับไล่ตั้งแต่การจับลูกการจับลูกแบบไหนที่จะเหมาะสมกับนักกีฬาขั้นตอนเราจะมีสี่ขั้นตอนนะครับว่าขั้นตอนการจับการเหวี่ยงแขนมุมของแขนแรงเหวี่ยงแขนเสร็จก็จะมีอุปกรณ์ได้แก่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกเปตอง ลูกเปตองจะเลือกขนาดให้นักกีฬา ตามขนาดของมือของนักกีฬานะครับก็จะมีลูกเป้าหรือลูกแจ็คนะครับเป็นอุปกรณ์มีห่วงสำหรับยืนอุปกรณ์เสริมจะเป็น marker สีสันต่างๆในการฝึกนะครับ สำหรับกีฬาเปตองนะครับเป็นกีฬาที่ไม่ต้องปะทะนะครับไม่จำกัดน้ำหนักไม่จำกัดส่วนสูงนะครับเป็นกีฬาที่ฝึกสมาธิพัฒนากระบวนการคิด การวิเคราะห์ของนักกีฬานะครับแล้วก็ยังเพิ่มสมรรถภาพทางกายก็ขอเชิญชวนนะครับผู้ปกครองนะครับส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนมัธยมเทศบาลหกได้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับความสามารถด้านกีฬาเปตองของน้องโรงเรียนมัธยมเทศบาลหกนครอุดรธานีซึ่งน้องนะครับได้มีการฝึกฝนฝึกซ้อมทางด้านร่างกายจิตใจสมาธินะครับเพื่อที่จะเกิดทักษะอย่างแม่นยำทำให้น้องสามารถไปแข่งขันและคว้ารางวัลสร้างชื่อเสียงให้กับชาวจังหวัดอุดรธานีของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้รายการ Young Station ของเราก็หมดเวลาลงแล้ว อี พี หน้าจะไปพบกับความสามารถด้านอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ